สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับ น้าเอ็ม M&A Shimano Reel นะครับรีวิวเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวนี้ เป็น 2017 Scorpion BFS นะครับซึ่งมันเป็นตอนนี้กระแส BFS ค่อนข้างจะมาแรงนะฮะทาง Shimano เขาก็เลยออกผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น BFS นะครับเป็น Braid Finesse ออกมาค่อนข้างจะเยอะมันเริ่มต้นตั้งแต่ ที่ชัดเจนนะครับก็คือ Aldebaran BFS นะครับปี 2016 ตัวนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของรอก Finesse นะครับของ Shimano แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Finesse Tune System Finesse Tune Brake System นะครับ ก็คือ เป็นระบบแม่เหล็กนะฮะพูดง่ายๆเป็นระบบแม่เหล็กตัวแรกของ Shimano นะครับ แล้วก็พัฒนา แล้วก็มาปรับในรอกของรุ่นที่ ราคามัน drop ลง มา ต่อไปนะครับ แน่นอนครับ เปิดกล่องมาเจอแน่ๆ พวกเอกสารต่างๆ instruction guide manual guide diagram นะครับ ตัวนี้เป็น น้ำมัน แล้วก็สติกเกอร์ติดสายนะครับ อยู่ในซองซิปล็อกมาตัวเดียว แล้วก็มีแม่เหล็กสำรอง มาให้อยู่ 1 เม็ดนะครับ แล้วก็มีน้ำมันมา 2 ตัว มันคือเป็นมีตัว Bantam Oil นะฮะ Bantam Oil แล้วก็ตัว BFS Oil นะครับ ซึ่งตัว BFS เนี่ยมันก็จะเหมาะกับ ลูกปืนที่ มีความเร็วสูง ลูกปืนพวก micro ball bearing อะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้คือตัวรอกนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค งั้นเรามา ว่ากันด้วย การ รีวิวกันก่อนเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวให้ชมก่อนนะฮะ อันนี้คือ body ของ Scorpion นะครับ สีออกจะเป็น สี น้ำตาล metallic นะฮะ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็น BFS นะครับ ฝา กันฝุ่นตัวนี้ตัวปรับแกน spool ก็เป็นสีดำคลิปแดงนะฮะ ด้านนี้สกรีนโลโก้ของ Shimano นะครับ แล้วก็ตัวปรับหน่วง ก็จะอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันกับ Aldebaran นะครับ line guide นะครับ ก็เป็น line guide ทรงมาตรฐานนะครับ สำหรับรอกในราคาประมาณนี้นะครับแล้วก็แป้นกด free spool พลาสติก นะฮะ ด้านใต้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสกรีนบอก นะครับว่าเกียร์เท่าไหร่ ตัวนี้ก็มี HGN นะครับ โลโก้ของเทคโนโลยี HGN นะครับอ่ะ เบื้องต้น นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันก่อน ให้ดู body ไปแล้ว สเปคคร่าวๆนะครับ ของตัวนี้ก็คือรอบ 6.3 นะครับ มีสกรีนอยู่ที่ body เรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำหนักเบรกนะครับ อยู่ที่ 3.5 กิโล ซึ่งตรงนี้มันเป็นน้ำหนักที่มาตรฐานของรอก BFS ของ Shimano เขานะฮะ เนื่องจาก spool ที่มันน้ำหนักเบา แล้วก็มันบาง แล้วก็แกนที่เล็กลงมาเลยทำให้ น้ำหนักเบรกตรงนี้มันถูกทอนลงไปนะครับ น้ำหนักตัวรอก 165 กรัม ก็ไม่ได้หนักมากมายนะครับ ก็หนักกว่า อเดบารันอยู่ 35 กรัมเอง ลูกปืนเป็น 7+1 SLB นะครับ อันนี้รอบ 6.3 หมุนแขนหนึ่งครั้งเก็บสายได้ 63 เซนติเมตรนะครับ ส่วนฟลูโรคาร์บอน 8 ปอนด์ได้ 45 เมตร ถ้าเป็นสาย PE 0.6 หรือ 0.8 น่าจะได้ใกล้เคียง 100 เมตรนะ หรืออาจจะถึงด้วย เพราะว่าปัจจุบันแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สายมัน diameter สายอะครับ มันเล็กกว่ามาตรฐานอยู่มากนะฮะ ทีนี้มาดูจุดเด่นของตัวนี้แน่นอนครับ ว่ามันเป็นรอก BFS เพราะฉะนั้น spool มันก็ต้องเป็น spool BFS นะครับ มาก็คือ spool BFS ก็คือแน่ๆแหละครับ spool มันตื้นตื้นมากนะครับ ตื้นมากเลยทีเดียว โอเค ทีนี้ไม่ต้องอะไรมากมาย เราก็มาดูภายในกันดูนะครับ ก็เหมือนกันกับอเดบารันนะครับ ระบบหน่วงของเขานะฮะ ก็เป็นระบบหน่วงตัวเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นแม่เหล็ก ซึ่งตัวนี้จะใส่มาครบเลย 4 เม็ด ถ้าเป็นอเดบารันจะใส่มาไม่ครบนะครับ แต่ว่ามีแม่เหล็กสำรองให้เยอะกว่านะฮะ ลูกปืนภายในนะครับ เบอร์นี้เล็กกว่าลูกปืนทั่วไปนะฮะ แน่นอนครับ spool BFS จะต้องเบานะครับ STD spool ออกแบบ spool มาให้ balance นะครับ เพราะฉะนั้นแกนกลางตัวนี้ครับที่มันเป็น plate ตรงกลางที่อยู่ตรงที่เป็นศูนย์กลางของ spool มันจะอยู่ตรงกลางพอดีทำให้น้ำหนักมันไม่เทไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แกน spool ถูกเซาะทำให้มันเล็กลงนะครับ มันเลยเป็นที่มาของน้ำหนักเบรกที่มันน้อยลงไปด้วย ซึ่งมันทำให้มันมีน้ำหนักเบา spool นี้เบามากนะครับ โอเค ส่วนอื่นๆก็เป็นเหมือนรอก bait casting ทั่วไปนะฮะ ไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นมากไปกว่านี้นะครับ หลักๆตัวจุดขายของเจ้า Scorpion BFS ก็คือระบบหน่วงนะครับ แล้วก็ตัว BFS ก็คือ b e f e n e t ของระบบนี้นะครับ ก็ยังมีเทคโนโลยีเดิมๆ ที่มาเป็นมาตรฐานของรอกตัวนี้อยู่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็น S Chip SGN Body นะครับ STD Spool นะครับ Finite Tune Brake System ตัวนี้ก็จะเป็นของ BFS แน่นอนครับอ้อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง Exciting Deck Sound ตัวนี้มีจุดเด่นก็คือ มันมีเสียง ฟังนะครับ เวลาสายออก นะฮะ มันมีเสียงนะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ แต่ดูแล้วด้วย body นะ ผมว่า เสียงมันดังกว่า <laughs> อเดบรันนิดนึง นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ ทนน้ำเค็มนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นเหยื่อเล็กนะครับ กับน้ำเค็ม งานน้ำเค็มตัวนี้ เป็นตัวที่ตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งนะฮะ Star Drag ก็ยาวพอสมควรที่จะทำให้เราแบบดีดแขน ได้ถนัดมากขึ้นนะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ สเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันทนน้ำเค็มมันไม่ได้กันน้ำเค็ม 100% นะครับ เวลาใช้งานก็ต้องดูแลเขาเหมือนกัน นะฮะ ใช้งานเสร็จควรจะเอาน้ำเปล่าล้างนะครับ แล้วก็ทำให้แห้งก่อนที่จะเก็บใส่กระเป๋าใส่ถุงหรือใส่กล่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของรอกนะครับ โอเค คลิปนี้คงจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ Subscribe